นี้ฟิมเพยน,นะคะก็จะมารีวิวเครทรศัพท์นะคะเพราะว่าเพื่อนๆขอมาเยอะมากนะแล้ววันนี้ก็จะมาอยู่ในห้องนอนของฟิล์มค่ะเพราะว่าไม่รู้จะไปรีวิวส่วนไหนของบ้านก็เลยมาที่ห้องนอนของฟิล์มนะ,ะแล้ววันนี้ห้องมันก็จะแบบว่ามืดๆนิดนึงเพราะว่ามันก็มืดมากแล้วนะนี่มันก็จะสองทุ่มแล้วก็อยากรีวิวไงว่างก็เลยมารีวิวนะคะยังมีเปิดไฟพอได้วยนะกุ้งกิ้กุ้งกิ้เดี๋ยวเรา,าเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะคะว่า ฟิล์มเนี่ยมีเคสแบบไหนบ้างแล้วก็มินมดกี่อันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้ววันนี้ก็ไปซื้อมาด้วยหนึ่งอันนะคะก็คืออันนี้ล่าสุดเลยที่ไปซื้อมาจะเป็นชินามอนสีฟ้านะคะแล้วแม่ก็ได้เหมือนกันนะนี่อันนี้ของฟิล์มนะคะอันแรกค่ะเป็นชินามอนสีฟ้านั่นคืออันที่1นนะอันที่สองก็จะเป็นหินอ่อนสีม่วงๆน้ำเงินแบบนี้นะคะหินอ่อนนี่คืออันที่สอง อันที่สามนะคะก็จะเป็นสีใสแล้วเขียนว่าฟิลม์มนี่คืออันที่สามนะคะสวยมากเป็นง,งานเลซินอันที่สี่นะคะก็จะเป็นหน้ายิ้มสีเหลืองแบบนี้นะคะที่จริงเขาจะมีเป็นพวงกุญแจห้อยมาด้วยแต่ฟิล์มแกะออกนี่คืออันที่สี่อันที่ห้านะคะจะเป็นเคสใสค่ะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนที่คล้องนิวนะคะตัวจะคลองแบบเนี้ยนี่คืออันที่ห้านะนี่อันที่ห้า อันที่หก็จะเป็นสีดำล้วนนะคะอ,นน 6. อันที่หอันที่เจ็ดนะคะได้จาก FC คะ่ะนี่เห็นไหมเป็นหน้าฟิล์มหมดฟิลนี่คันที่เจ็ดนะคะอันที่8ดก็จะเป็นงานเลซินค่ะแคร์แบสีเหลืองนะคะสั้นชายอันต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นแรกที่ฟิล์มได้มานี่คู่กับเซื้อฟิล์มเลยนะคะอันต่อไป เป็นน้องหมีนะคะใช่ไหมหมีสีขาวอันนี้ชอบมากใช้บ่อยมากต่อไปก็จะเป็นคูมาค่ะคูมาฟิมคนชอบคูม,มานะชอบมากเลยต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะอลังที่สุดตั้งแต่เคยซื้อมาดูสิมีกระจกด้วยชบุบเห็นตัวเองในะกระจกนี่นะคะก็ต่อไปก็จะเป็นสีใสแล้วก็จะมีที่คล้องนิ้วอันนี้ก็จะฟุ้งฟิงเฮ ่าร sure. mm ัก hmm. อันนี้ชอบต่อไปนะคะจะเป็นงานเลเซนค่ะเป็นชื่อฟ uh. ิล์มแล้ว huh. ก yeah. ็จะมียูนิคอร์นอันนี้ก็ชอบสวยแล้วก็อีกสองนสุดท้ายนะคะจะเป็นหินอ่อนสีดำไม่ชอบหินอ่อนอ่ะสวยแล้วก็ต่อไปนะคะชิ้นสุดท้ายจะเป็นซิลิโคนยางสีน้ำเงินนะคะที่จริงมีสีดำแล้วก็สีแดงแต่ว่าให้พี่ไปแล้วนะก็เลยเหลือแค่นี้เดี๋ยวเรามานับกันอีกทีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองโอ้สิบสองอันสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโหสิบหกอัน เอามาทำอะไรยเยอะแยะนี่คือใช้โทรศัพท์ไม่ถึงปีมีเคส16อันคือแบบโหคือมันออกมาได้เรื่อยๆอะเคสโทรศัพท์แล้วฟิล์มว่าเป็นคนที่แบบว่าเห็นแล้วอยากได้แล้วดูดิเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยนะคะ16อันโอ้ oh m ม g ก d วันละอันวันละอันคือฟิล์มนคนที่แบบชอบเปลี่ยนเคสโทรศัพท์บ่อยเวลาไปที่ยวาใส่ชุดสีนี้ก็เคสสีนี้นะคะเวลาอยู่บ้านที่แบบอยากได้แบบเรียบๆก็เปลีป่ยนไปอีกอันนึงอะไรแบบนี้เปลี่ยนได้เรื่อยๆอะชอบนะคะ นี่นะคะเป็นหมด6อันให้ดูทิมน่นี่น,นี่แล้วก็แต่ชอบอันที่น้อง fc ทซาทำให้อะฟิล์มฟิลน้องเอาอมาให้ที่ห้องเลยอะก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็อันสุดท้ายนะคะนี้ลืมบอกว่าอันสุดท้ายที่เป็นลูกชินามนเมื่อกี้เขามีอันนี้มาให้ด้วย กขามีใส่คล้องมาให้ด้วยกลัวฟิล์มพี่ลืมโทรศัพท์ได้เลยอ่ะคล้องไว้เผื่อโทรศัพท์หายนี่นะคะใส่คล้องสีฟ้าแล้วก็จะมีเป็นที่คล้องนิ้วนะคะรูปชินนามอนนี่นะคะอืมชอบมากเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเคสตอนฟิล์มใช้ 6S นี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ขายเป็นของมือสองทิ้งไปก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้มารีวิวเคสโทรศัพท์นะคะตามที่เพื่อนๆขอมานะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆชอบกันเยอะๆนะคะและลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวเนี้ยที่คล้องนิ้วแบบเนี้ยฝรั่งเขาใช้กันเยอะใช่ไหมแล้วประเด็นคือน้องชอบถามว่าซื้อที่ไหนนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะเป็นเหมือนป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้น้องๆชอบถามเดี๋ยวฟิล์มจะโพสไว้ในไอจีนะคะเพื่อนๆก็ไปดูกันได้ จะได้หายสงสัยแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มก็ขอตัวไปก่อนนะคะกับก ator, ารรีวิวเคสโทรศัพท์ทั้ง16อันของฟิล์มนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน,นะคะ่ะบ๊ายบาย